สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกันยายน ท่านใดที่เกิดลัคนาพิจิกหรือราศีพิจิกก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ ว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาคุณบ้างนะคะ ก็ก่อนพยากรณ์ต้องเรียนให้ทราบว่าเป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมคร่าวๆในรอบในช่วงเดือนกันยายนเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ต้องฟังไว้เป็นความบันเทิงนะคะ ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนกันยายน ต้องบอกว่า ในช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีลาภผลบางอย่างเกิดขึ้นให้กับเจ้าชะตานะคะ หรือมีโอกาสได้ลาภปากเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสมีโชคฟุกๆเข้ามา หรือมีโอกาสดีๆบางอย่างเกิดขึ้นกับดวงของคุณ ชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงยังบอกอีกว่าช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ให้มากๆนะคะ อารมณ์มีโอกาสที่จะเกิดการวิวาทะกับคนรอบข้างได้ง่ายนะคะ หรือคนใกล้ตัวคุณนะคะ คุณมีโอกาสมีศัตรูเกิดขึ้นจากคนใกล้ตัว มีคนใกล้ตัวนั่นแหละที่ไม่หวังดีกับคุณนะคะ รวมไปถึงเนี่ยคำพูดนะคะ หรือการกระทำบางอย่างเนี่ยของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะไปกระทบกระทั่งจิตใจของผู้อื่นได้นะคะ ทำให้เขาแอนตี้เราด้วยเช่นกัน ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ ระวังในเรื่องของคำพูด ระวังในเรื่องการบันดาโทสะนะคะ มีโอกาสที่จะมี มีเรื่องของอารมณ์โทสะ แล้วก็โมโหร้ายเกิดขึ้นได้นะคะ มีโอกาสกระทบกระทั่งกับคนรอบข้าง คนใกล้ชิด แล้วก็คนใกล้ตัวด้วย รวมไปถึงช่วงนี้คุณจะหัวแข็ง จะหัวดื้อหัวรั้นไม่ค่อยฟังใครนะคะ หรือเป็นช่วงที่ไม่รับฟังความคิดเห็นจากผู้ใดเลยนะคะ มีโอกาสมีศัตรูเกิดขึ้นได้ง่าย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ต้องระวังพฤติกรรม ระวังคำพูด ระวังวาจาด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะทุกการกระทำทุกทุกกิริยาบถของคนเนี่ย มันทำให้บุคคลอื่นไม่ชอบคุณได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าชีวิตมีโอกาสพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างไม่น่าเชื่อ หรือคุณต้องรับมือกับสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ไม่ได้ทันตั้งตัวไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ยชาวราศีพิจิกอย่าประมาท เพราะว่าในเดือนกันยายนชีวิตของคุณหรือการดำเนินไปต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงได้ง่าย เปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับไว เปลี่ยนแปลงจนเรารับมือไม่ไหวหรือตั้งตัวไม่ทันหรือไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเรา เพราะฉะนั้นต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะคะ มีสติรอบคอบให้มากๆในทุกกิริยาบถนะคะที่ดำเนินอยู่ ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวราศีพิจิก ต้องบอกว่าเรื่องเงินของคุณ คุณมีโอกาสที่จะ มีโชคเรื่องเงินนะคะ จากหลักทรัพย์เกิดขึ้น หรือนำหลักทรัพย์นั้นไปรีไฟแนนซ์นะคะ หรือนำหลักทรัพย์ หรือมีการโอนหลักทรัพย์ก็ได้ หรือรีไฟแนนซ์หลักทรัพย์เกิดขึ้น มีโอกาสได้เงินจากหลักทรัพย์อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเนี่ยก็ให้ซื้อเลขบ้านเลขรถมีโอกาสถูก สลากกินแบ่งหรือหวยเนี่ยออกเลขบ้านเลขรถของคุณนะคะ ดวงชะตาในเรื่องของการเงินดวงยังบอกอีกว่าช่วงนี้นะคะ คุณจะ มีโอกาสได้เงินจากบุตรบริวารท่านใดที่มีลูกมีหลานลูกหลานจะหยิบยื่นในเรื่องของการเงินการทองมาให้กับดวงชะตาของคุณ ลูกหลานให้การช่วยเหลือดีนะคะ แต่ต้องบอกว่าดวงมีโอกาสที่จะมีลูกหลานบางคนเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งข้อหรือแรงใส่คุณ ลูกหลานบางคนพูดจาไม่ดีใส่คุณ หรือคุณมีโอกาสมีเรื่องวิวาทะกับลูกหลานเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน แต่ใดๆก็แล้วแต่ก็ยังได้รับการช่วยเหลือทางการเงินจากลูกจากหลาน อยู่ดีนะคะ ดวงโชว์มาในลักษณะนี้ ท่านใดที่ทำงานนะคะ ต้องบอกว่าในเรื่องของลูกน้องบริวารตอนนี้นะ ลูกน้องบริวารไม่เชื่อฟังแข็งกระด้าง ในเรื่องของการทำงานเป็นทีมต่างๆเนี่ยไม่ค่อยได้รับการช่วยเหลือเท่าที่ควร ไม่ได้รับความร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นจากลูกน้องหรือบริวารต่างๆก็ดี ชาวราศีพิจิกนั้นจะมีเรื่องให้เครียด เรื่องให้กดดัน หรือเรื่องให้วิวาทะกับลูกน้องบริวารเกิดขึ้น ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม หรือลูกน้องบริวารบางคนนำความเดือดร้อนมาให้กับคุณ นำความเครียดความกดดันมาอย่างมาให้กับคุณด้วย ต่อมาถ้าพูดถึงในเรื่องของงาน เรื่องงานเนี่ยนะคะ ชาวราศีพิจิกต้องระวังมีการกระทบกระทั่งทางการงาน เกิดการขัดแย้งทางการงาน เกิดการวิวาทะทางการงาน มีปากเสียงในเรื่องของงานเกิดขึ้น เกิดเหตุรุนแรงบางอย่างที่ทำงานนะคะ มีโอกาสมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานด้วย มีปัญหากับคนรอบข้าง รวมไปถึงมีโอกาสมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้อาวุโสกว่าด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรทางการงานมักใช้อารมณ์เป็นหลักนะ หรือใช้อารมณ์ในการทำงาน ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ นะคะ เป็นช่วงที่อารมณ์ร้อนมากๆ หุนหันพลันแล่นมากๆด้วย แล้วก็เป็นช่วงที่อยากที่จะเอาชนะนะคะ มากกว่าจะเป็นในลักษณะนี้ อยากที่จะเอาชนะผู้อื่น มีโอกาสที่จะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะ ก็ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องควบคุมสติ หรือควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยถ้าในเรื่องของงานเนี่ยจะมีคนมากวนประสาทคุณ มีคนมายุแยงตะแคงรั่ว หรือมีคนมา ทำให้งานที่คุณดำเนินอยู่เนี่ย ไม่ไม่สำเร็จหรือมีโอกาสที่จะถูกกลั่นแกล้งทางการงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน สุขภาพชาวราศีพิจิกต้องระวังเกี่ยวกับระบบน้ำในหูไม่เท่ากันฝีหนองน้ำเหลือง แล้วก็เกี่ยวกับมดลูกนะคะ อุบัติเหตุต่างๆ มีดบาดประตูหนีบ กล้ามเนื้ออักเสบต้องดูแลสุขภาพกันให้ดี ต่อมาถ้าพูดถึงในเรื่องของความรัก ถ้าเป็นคนโสด คนโสดช่วงนี้มีโอกาสเจอพ่อม่ายต่างชาติต่างภาษาเข้ามา เจอรักทางไกล เจอรักโซเชียล เจอรักออนไลน์เข้ามาเกิดขึ้น หรือมี มีใครบางคน มีเพื่อนบางคนติดต่อ ติดต่อใครสักคนหนึ่งเนี่ยให้ให้กับคุณนะ แต่ว่าลักษณะเขาก็จะเป็นคนที่หย่าร้างผ่านการมีคู่มาแล้วนะคะ ที่ทางความรักในช่วงนี้นะคะ ถ้าคนโสดดูใจกับใครคบหากับใครอยู่เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะมีปัญหา เกิดขึ้น เจอรักสามเศร้า เจอคนไม่จริงใจ เจอคนไม่ได้รักจริง หรือเจอคนที่เข้ามาเพียง ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ ต้องดูดูกันไปก่อน ถ้าเป็นในเรื่องของคนมีคู่ คนมีคู่ดวงบอกว่าคนรักมีโอกาสเจ็บป่วย นะคะ ต้องดูแลสุขภาพของคู่ครองคนรักให้ดี หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่า คุณกับคู่จะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น มีเรื่องให้ต้องขัดแย้งกัน ขัดใจกันวิวาทะกันเกิดขึ้น ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะ คู่ของคุณเนี่ยจะเอาแต่ใจ รวมถึงตัวคุณก็จะใช้แต่อารมณ์มากเกินไป นะคะ ในเรื่องของการพูดการจาคุณกับคู่เนี่ย จะมีการปะทะกันอย่างรุนแรง ด้วยเช่นกันในช่วงเดือนกันยายนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการพูดการจาต้องคิดรอบคอบให้ดีก่อนที่จะรั่นวาจาอะไรออกไปนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ